คุณวิโรจน์ที่เปิดประเด็นกีกี้เนี่ยผมก็ไม่รู้ยังไม่เปิด Google น่ะ ไม่มีความจำเป็นต้องไปเปิด เนื้อหาที่นำมาเสนอน่ะ เรื่องภาษีการหลบเลี่ยงภาษี ซึ่งเป็นคุณสมบัติส่วนตัวของครอบครัวชินวัตร คุณสมบัติส่วนตัวของครอบครัวชินวัตรคือการเลี่ยงภาษี ถ้าพี่น้องจำได้ตั้งแต่ 31 ธันวาที่ประกาศให้เป็นวันราชการ ก็เพื่อจะเลี่ยงภาษีปีถัดมาให้ภาษีมันสูงขึ้น มันคนละความหมายกับเสียภาษีมากและเสียภาษีน้อย แบบที่คุณอุ๊งอิ๊งตอบ ไอ้คนตั้งคำถามว่าเลี่ยงภาษี ไอ้คนตอบก็ยิ่งโง่ไปใหญ่ บอกเสียภาษีเยอะกว่าอีก เขาไม่ได้บอกว่าคุณเสียภาษีมาก หรือเสียภาษีน้อย เพียงแค่ว่าคุณได้ปฏิบัติตามเงื่อนไขของภาษี หรือไม่หรือคุณทำนิติกรรมอำพรางในการเสียภาษี คุณวิโรจน์พูดดีขึ้นต้นดีพี่น้องครับ แต่สุดท้ายมาตายเพราะกีกี้ คือมันไม่ใช่เรื่องที่ ดูเหมือนว่าจะเป็นวาทกรรมที่เป็นวาทกรรมทางการเมืองติดปากกันแล้วคุณวิโรจน์จะได้หน้าหรือว่าได้อะไร มันเหมือนขึ้นต้น คุณเงื้อที่จะฟันเขาแล้ว แต่คุณเอาตีนด้านล่างไปเขี่ยมือตัวเองลงอ่ะ